And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกท่านครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ BCL กันต่อเนื่องนะครับสำหรับช่วงนี้ก็มาดูซีซั่นฟรีสไตล์นะครับมาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับบทสรุปของซีซั่นที่ 127 ครับเป็นการพบกันเองระหว่างคลับเดียวกันนะครับคุณกี้ต้องบอกว่าเป็นผู้ท้าชิงนี่เป็นการเข้ารอบชิงชนะเลิศครั้งแรกนะครับพบกับคุณทาโร่แชมป์2สมัยนะครับใครจะคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ไปครองได้สำเร็จไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับผมกี้ USA มาจากคลับ King of Gamer ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับทาโร่ KOG นะครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
ผลงานและประวัติการแข่งใน BCL ของทั้งคู่นะครับนี่เป็นการลงแข่งครั้งที่ 3 ของคุณกี้นะครับก่อนหน้านี้ตกรอบแรกไป1นะครับตกรอบ 16 ทีมไป 1 ส่วนคุณทาโร่ลงแข่งมา 8 ครั้งได้แชมป์ไป 2 สมัยรองแชมป์1 อันดับที่ 3 1 ลงแข่งน้อยแต่ว่าโอ้โหผลงานดีเหลือเกินนะครับมาดู 11 ตัวจริงนะครับฝั่งของคุณกี้ใช้แผนเดิมจากรอบรองชนะเลิศนะครับ 5-2-3 กับสไตล์ quick counter ครับผู้รักษาประตูเป็นจุลจิตดอนนารุมาครับเซนเตอร์ 3 คนอเล็กซานโดบัสโตนีอันโตนิโอลูดิเกอร์และมัตไทเรดิกนะครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนมิดฟิลด์ตัวรับโรดี้ครับมิดฟิลด์ตัวกลางลูก้าโมดิสนะครับแผนนี้ตั้งเป็นหน้าต่ำ2คนได้นะครับด้านซ้ายใช้เป็นซอนฮึงมินครับด้านขวาโมฮัมเหม็ดซาลาห์หน้าเป้าเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ส่วนฝั่งคุณทาโร่ก็ใช้แผนเดิมเหมือนกันนะครับ 4-3-3 กับสไตล์ long ball counter นะครับประตูเป็นอลิซอนเบเกอร์ครับคู่เซนเตอร์อเลสซานโดเดสตากับมาคินยอสแบ็กซ้ายแอนดูริบสันแบ็กขวาอัสลัฟฮาคิมีครับมิดฟิลด์ตัวรับคาเซมิโลตัวกลาง 2 คนโยชูคิมิกกับนิโคโลบาเลล่านะครับแล้วแผนนี้ใช้ 3 ประสานจากปารีสแซงต์แชร์แมงครับผมหน้าต่ำ2คนด้านซ้ายเนมาด้านขวาเลโอเนลเมสซี่ครับหน้าเป้าเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับแน่นอนฮะนัดชิงชนะเลิศแข่งนัดเดียวตัดสินนะครับตั้งเวลา 8 นาทีถ้า 90 นาทีในเกมเสมอกันต่อเวลาพิเศษครับถ้ายังเสมอกันอีกก็ตัดสินแชมป์ด้วยการดวลลูกจุดโทษนะครับเอาละครับหน้าจออาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับตอนนี้หน้าจอเล่นบน iPad นะครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของคุณกี้เคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดเขียวหลุดเลยหรือเปล่า เป็นโมเดลของวอฟบวกนะครับส่วนคุณทาโร่บุกจากขวาไปซ้ายนะครับเป็นชุดสีฟ้าโมเดลของทีมชาติปารากวัยเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้เป็นจังหวะบุกของคุณกี้ครับซ้ายลูกนี้ซาร่าโอ้ยติดเซฟของอลิสันคุ้นเคยกันดีฮะคุณทาโร่ใช้บริการของอลิสันเบเกอร์นะครับเป็นตัว standard ด้วยนะครับน่าจะมั่นใจในฝีไม้ลายมือความเหนียวหนึบนะครับเพราะว่ารอบรองชนะเลิศก็เซฟจังหวะสำคัญมาหลายจังหวะเหมือนกันนะครับ จะพยายามแทงให้กับเอ็มบัปเป้ก็ติดมาร์กินยอสครับ จะพาบอลขึ้นมาบ้างครับคุณทาโร่บาเลล่าตวัดมาเนมาโยกหลบไม่ผ่านบัสโตนี่ครับให้ที่ซาร่า double touch แล้วจ่ายให้กับเอ็มบัปเป้แทงแหมมันจะปาดตั้งให้กับลูก้าโมดิสนะครับที่เติมขึ้นมาจะยิงไกลก็โดนดักทางไว้ก่อนครับคิมมิกพาบอลขึ้นมาแหมหลอกจะออกขวาแต่จะจ่ายเข้าในก็โดนดักเหมือนกันครับ บัสโตนี่ออกมาทางขวาครับอเล็กซานเดอร์อาโน เลี้ยงตัดเข้าในแล้วให้ซาร่าตวัดไปข้างในครับโมดิสเบิ้ลไปที่ซอนแทงช่องนี้ ไม่ถึงเอ็มบัปเป้ครับจุดพลุไปก่อนครับคู่เซนเตอร์ของคุณทาโร่เป็นเนสตากับมาคินยอสนะครับแต่ก็ยังได้บุกต่อนะครับคุณกี้ซาร่าเบิร์นไปโมดิสไทยเอ็มบัปเป้แม่จะจ่ายชิ่งเป็นสามเหลี่ยมนะครับคาเซมิโร่ดักได้แล้วฮาคิมี่หวดยาวๆครับข้างหน้าไม่มีใครเดลิก เอาบอลขึ้นมายังได้บุกต่อครับฝั่งของคุณกี้ มาทางขวาใหม่อเล็กซานเดอร์อาร์โนตบเข้าในดีกว่าโมดิสรอจังหวะแล้วจะให้ที่ซาร่าก็โดนคิมมิกล้วงจากด้านหลังครับบอลอยู่ที่บาเรล่าแต่โดน match up แล้วโบดิสเอาบอลกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแหมรูปเกมเป็นของคุณกี้นะครับช่วงต้นเกมแล้วเดี๋ยวมาทันลูกยิงลูกอีก1-0ครับ ตีซอนครับเบิกสกอร์แรกให้กับคุณกี้ได้แล้วโอ้โหมี double touch จับบอลแล้วก่อนยิงด้วยนะครับเดี๋ยวดูทีนึงครับซาร่า ให้ไปที่ซอนจับบอล double touch แล้วก็ยิงปั่นๆนิดนึงนะครับด้วยขวาครับผ่านมืออลิซอนเบเกอร์เข้าประตูไป1-0ครับแต่รูปเกมต้นเกมก็เป็นฝั่งของคุณกี้ที่มีโอกาสได้ทำเกมบุกมากกว่านะครับ20 นาทีแรก คุณทาโร่ยังเซตเกมขึ้นไปไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับคิมมิกรอจังหวะจะแทงก็เสียดายครับเดี๋ยวไม่หลุด <laughs> บาเลล่าเนมา ประคองนิดนึงฮะเนมาหมุนไปหมุนมาช่องไม่มีก็ยังไม่จ่ายครับคิมมิกตวัดไปที่เมสซี่ให้ไวๆเอ็มบัปเป้คืนเมสซี่ได้หรือเปล่าปั๊มมาเอ็มบัปเป้ เอาง่ายๆได้ใจความครับ1-1ค่อยๆต่อบอลค่อยๆเลาะไปข้างในนะฮะนี่แค่2คนนะครับเมสซี่กับเอ็มบัปเป้ ดูครับแต่บอลเข้าทางนะครับเดลิกเนี่ยไปปั๊มเมสซี่มาแต่บอลเข้าทางเอ็มบัปเป้ ยิงด้วยซ้ายเลยครับเอาคืนได้อย่างไม่ต้องรอนานครับฝั่งของคุณทาโร่ครับ1-1ครับจังหวะเขี่ยของคุณกี้แทงไม่ผ่าน โดนสวนมาหรือเปล่าอ้าวย้อน <laughs> ยังมีเพื่อนอยู่ข้างหลังครับคาเซมิโร่ บอลไปอยู่ที่ฮาคิมิ เล่นสไตล์ long ball counter ก็จริงนะครับแต่ฝั่งของคุณทาโร่ก็ไม่ได้เล่นแบบเน้นสวนกลับโยนยาวเท่าไหร่นะครับเนมา double touch แล้วมาจะผ่าน3คนนะใจคอ ดาว่าเล่นสไตล์ long ball counter เพื่อจะ เล่นเอาจังหวะการเคลื่อนที่ของเกมรับมากกว่านะครับ ส่วนจังหวะเกมรุกก็ค่อยๆต่อบอลขึ้นมาจ่ายตรงนี้ติดอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของคุณทาโร่ ถ้าทำผลงานได้ดีในแต่ละซีซั่นของ BCL นะครับเรามีเก็บคะแนน BCL Ranking ตั้งแต่เปิดการแข่งขันซีซั่นที่ 1 เลยนะครับตั้งแต่PES 2018-2019 นะครับเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเราเก็บประวัติไว้หมดนะครับ ดูจังหวะเกมบุกของคุณทาโร่ครับบอลอยู่ที่ฮาคิมิดวลกับโรเบโตคาร์ลอสครับหมุนกลับมาให้สั้นๆบาเลล่าเอ็มบัปเป้พลิกแล้วยิงลูกนี้ติดบัสโนนี่บอลเข้าทางฮาคิมิยิงซะหน่อยเด้ ติดเซฟอาริซอนขอไปครับติดเซฟใครนะดอนนารุม่าครับ ดูอีกทีนึงครับ ยิงติดบล็อกก่อนนะครับแล้วยิงอีกทีหนึ่งฮะติดปลายมือฮะ ไม่ได้เร่งเกมนะครับฝั่งของคุณทาโร่ค่อยๆประคองค่อยๆทำเซตเกมขึ้นมานะครับจะเข้าทำก็ต่อเมื่อมีจังหวะบีบพื้นที่จริงๆนะครับเล่นสั้นๆครับคาเซมิโร่หักมาเลียดๆคิมมิกจับแต่งให้เมสซี่เข้าซ้ายเมสซี่โยกเข้าในอ้าวเดี๋ยวไปฟาวนะ <laughs> ไม่ฟาวนะครับเอาเลยครับฝั่งของคุณกี้จะได้ส่วนหรือเปล่าแทงช่องนี้ยังมีเนสต้าห้อยอยู่ครับไม่งั้นเนี่ยเสร็จวัยรุ่นเลยนะครับ บาเรล่าคาเซมิโร่ครับเซตใหม่ครับเนี่ยเปิ้ลแล้วเด่นได้ความแม่นยำพอมีช่องก็ไปได้ดื้อๆเลยโอ้โห เอ็มบัปเป้ โอ้เล่นบอลเหมือนใช้มือเล่นนะ ไปง่ายๆแกไปง่ายๆครับคือ ดูจังหวะผิวของเอ็มบัปเป้ครับ3คน2คน3คนเนี่ยค่อยๆประคองเหลี่ยมไปค่อยๆเคาะเคาะเคาะไปนะครับเกี่ยวบอลไปบอล control ไปเรื่อยๆ มีช่องมีเหลี่ยมที่มั่นใจจริงๆแล้วก็ยิงแค่นั้นเองนะครับคุณทาโร่โอ้โหนี่ต้องเล่นด้วยความเยือกเย็นจริงๆฮะแล้วก็เล่นด้วยความมั่นใจในการครองบอลเลี้ยงบอลจริงๆด้วยนะครับ มาอีกแล้วครับคิมิกม้วนหนึ่งรอบให้เอ็มบัปเป้ตวัดมาตรงนี้ที่เนย์มาร์จากบอลลั่นนิดนึงยังแก้ไขได้เนย์มาร์ไปต่อโอ้ไปได้ไงไม่รู้แล้วยิงทีนึง เป็นจังหวะได้เปรียบนะแต่ยิงไปแล้วนะครับอาจารย์ถือว่าจบนะ ไม่กลับมาให้ฟรีคิกนะครับแล้วจะสวนเลยครับคุณกี้จะ one-two กับซอนฮิมินครับเอ็มบัปเป้ดูฮะ เนสต้ายังดักได้อยู่ครับ เกมรุกก็นิ่งเกมรับก็ดักได้ดีครับเนย์มาร์ให้ที่เอ็มบัปเป้ตวัดไปที่เมสซี่สามประสานปารีสครับ connection แล้วให้ช่องนี้ไม่ได้ฮะถือว่า คนละทีมกันครับคิมิก
There will be 1 minute added time.
<laughs> อ้าวบอลกระชอกครับเข้าทางเอ็มบัปเป้โอกาสสุดท้าย play สุดท้ายเป็นของคุณทาโร่ครับคิมิกให้ที่เอ็มบัปเป้มาง่ายๆบอลแล้วล่ายิงติดบล็อกแล้วอ้าวจะทำเข้าประตูตัวเองเกือบไปครับอาจารย์ไม่ให้เตะมุมแล้วนะครับจบไปเลยครับ45นาทีแรกนะครับของบอล61 ต่อ 39% เลยนะครับคุณทาโร่ 61% แล้วก็ นำอยู่1ลูกนะครับ2-1 นะครับแล้วตอนนี้จะเปลี่ยนแผนด้วยนะครับ
Please report to the staff room immediately.
คุณ กี้เปลี่ยนแผนด้วยนะครับจากหน้าต่ำ2คนนะครับ เป็นแผนที่ใช้ปีกนะครับซาร่ากับซอนเนี่ยคือยืนปีกได้สบายบืออยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มีส่งตัวสำรองลงมาด้วยนะครับ เป็นเนมาลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ
Number 95.
ต้องดูฝั่งของคุณทาโร่ครับจะมีสลับแผนมีเปลี่ยนตำแหน่งหรือเปล่านะครับเอาละครับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ
Coming on to replace him is number 9,
อย่าลืมนะนี่นัดชิงชนะเลิศนะครับมีอะไรก็ควักออกมาให้หมดครับถึงแม้ว่าจะเป็นคำเดียวกันน่าจะรู้ฝีไม้ลายมือเมสซี่ยิงลูกนี้
Neymar.
ตรงท่าลีลาใช้ได้ครับแต่ว่าโค้งไม่มากพอแล้วก็มุมไม่มากพอยังไปเอาคืนมาได้ครับฝั่งของคุณทาโร่แล้วไหลช่องนี้ไม่ได้ครับติดอาโน นี่กลับมาเลยนะครับช่วงต้นเกมของครึ่งแรกเนี่ยเป็นของคุณกี้นะครับตอนนี้รูปเกมฝั่งของคุณทาโร่ครองบอลได้มากกว่าด้วยนะครับแล้วก็โอกาสบุกต่อเนื่องนะครับยัดมาอีกแล้วครับเอ็มบัปเป้ให้ที่เมสซี่จับแต่งแล้วปั่นซ้ายลูกนี้ โอ้ยทำงานหนักหน่อยนะครับดอนนารุม่า โอ้โดนปั่นซ้ายของเมสซี่เล่นงาน2จังหวะติดนะครับ แต่ก็ยังไม่โค้งมาอ้าวดักได้อีกแล้วครับมาอีกครั้งหนึ่งครับเมสซี่งัดลูกนี้โขกตามน้ำเข้าประตูไป3-1โอ้ย วัยรุ่นปารีสแฮตทริกของท่านประธานโอ้ต้องชมคนจ่ายเลยครับเลียโนเนลเมสซี่งัดลูกนี้ตักเป็นขนมเลยครับข้ามหัว ลูดิเกอร์นะครับ โอ้แล้วมงตามน้ำข้ามหัวอีกคนหนึ่งก็คือดอนนารุม่าครับดูเหมือนจะเล่นจังหวะง่ายๆเอาง่ายๆนะครับแต่ความเรียบง่ายนี่เลยครับดีที่สุดนะ simplicity is the best นะครับ โอ้ย แต่เซนส์นี่สำคัญเลยนะครับการจะเล่นได้เนียนตาแล้วก็จังหวะมันลื่นตาแบบนี้นี่คือเซนส์บอลสำคัญเอามั่งครับโยกมั่ง double touch ไปครับ เวลายังมีครับอีกครึ่งชั่วโมงครับฝั่งของคุณกี้เสียบอลกลับไปอีกครั้งหนึ่งครับเมสซี่ให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้รอเมสซี่ไป ถอยล่นหมดเลยครับคุณกี้ยิงไกลเลยครับโอ้โหเตะ ถอยล่นไปก็
The attendance for this match was 72,306.
ยิงอัดซะเลยครับ ติดบล็อกลูดิเกอร์นะครับเมสซี่ฝั่งนี้ก็มีครับเอ็มบัปเป้ซาร่าสามประสานใครจะเหนือกว่ากันไม่ค่อยถึงเหมือนกันครับเอ็มบัปเป้ฝั่งนี้ งัดมาข้างหน้าครับมงชงมาเมสซี่มงเช็ดมาติดเดลิกม้วนตัวจ่ายไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่บอลยังถึงเพื่อนอยู่ครับเนย์มาร์ออกขวาครับซาร่าเบิ้ลมาข้างในโมดิสให้ที่ซอน มันไม่ถึงอ่ะมันสุดปลายขา คาร์ลอสโอ้ยขึ้นมาบอลยาวเสร็จฮาคิมี่เอาเลยครับมาอีกแล้วครับคุณทาโร่เมสซี่มาดวลกับเดลิกโอ้ยสปินบอลเข้าในอย่างเหนือแล้วไหลมาต่อครับเอ็มบัปเป้เบิ้ลออกขวาแล้วสุดนี่สุดทางช้างเผือกยังไม่เปิดครับฮาคิมี่เปิดซ้ายดีกว่าเลียดด้วยแล้วเนย์มาร์พลิกตัวล็อกด้วย fake shot ไม่ยิงด้วยนะครับเมื่อกี้นี้โอ้โหไอเดียบันเจิดเลิศเหลือเกินครับคุณทาโร่แต่ละจังหวะแต่ละช็อต ดูครับแล้วเปิดมาระดับหัวเข่าระดับแข้งด้วยนะครับเป็นสุดท้ายเป็นเอ็มบัปเป้นะครับ โอ้หวดลูกนี้ออกไปไม่ฉลับนะครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ โอ้ลีลาหยดย้อยเหลือเกินครับ ฝั่งของคุณกี้ต้องเปลี่ยนแผนสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับต่อบอลไม่ขึ้นโอ้ยจะใช้เป็นฟิลิปคอสติสลงมานะครับตัวสำรองในช่องนี้ก็จะมีเออร์ลิงฮาแลนด์ครับลงมาแน่นอนฮะ เจาะไม่ได้ไล่ไม่ทันก็ต้องใช้วิธีเปิดโหม่งเกมมิ่งหรือเปล่าครับส่งฟิลิปคอสติสลงมานะครับเอ็มบัปเป้ยังอยู่ฝั่งขวานะฮะ เอาละครับ เวลานะมันพอมีฮะแต่จังหวะจะทำได้ดีแค่ไหนจะเจาะได้หรือเปล่านะครับเจาะตรงกลางไม่ได้มาเจาะด้านข้างบ้างแล้วกัน
Substitution on the field. Number 18,
เหลือเวลาประมาณสัก20นาทีครับยังไม่รวมช่วงทดเจ็บกับการตามหลัง2 ลูกไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเอาลูดิเกอร์
Number 11,
<laughs> เกือบพลาด บอลไปถึงโมดิสครับย้อนมายาวๆอันนี้เปลี่ยนแผนแล้วการต่อบอลจากกองกลางหรือว่ากองหลังไปกองหน้าอาจจะยาวนิดนึงนะครับ
Coming on the field, number 4,
ดูจากการยืนเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับโมดิส
Number 10.
งัดมาทางซ้ายให้คอสติสครับเป้าหมายอยู่ที่คอสติสจับบอลลงเป็นยังไงโอ้โหจับบอลลงพลาดแบบนี้ก็เสร็จเลยครับ
Substitution in progress.
ดักทางได้ครับ เอาบอลคืนมาได้ครับคุณทาโร่เนสตาข้ามฟากครับ <laughs> เอาไปไกลๆคอสติสก่อนครับ โรเบร์ตสันอ้าวจ่ายเข้าในเอ็มบัปเป้ขโมยได้แต่บอลไม่เป็นใจครับ เข้าทางซอนมินออกมาที่คิมมิกเบิร์นไปครับลาฟาเอลเลอาให้ที่ซาร่าโอ้เหลี่ยมนี้กระเด็นเลยครับ เอาละครับเอาบอลคืนมาได้แล้วต้องขอประตูที่2โอ้ยคิมมิกหลวงจากด้านหลังครับเลอาตวัดมาซาร่าให้ที่ซอนโอ้โหลูดิเกอร์ไปตั้งรับลึกเลยนะครับซอนโยกแล้วจะเตะลอดขาลูดิเกอร์หรือเปล่า <laughs> นี่ลูดิเกอร์เตะลอดขาคิมมิกเฉยเลยแล้วมาครับจะสวนเลยครับผมบอลอยู่ที่เนมาซ้ายคอสติดจ้าคอสติดมาช้าไปข้างในดีกว่าครับโรดี้ให้โมดิสย้อนมาครับ อีกทีหนึ่งจ่ายไม่พ้นตรงนี้ครับโมดิสปั่นก้อยมาตรงนี้คอสติดไม่ถึงอะโดนฮาคิมิดักหมดเลยครับโอ้โหบอลถึงซาร่าโอ้เตะอ้อมลงต้องคาร์ลอสหยามกันชัดๆจะหยามตำนานได้ยังไง <laughs> เอาดักได้แล้วครับคิมิกให้ที่ซาร่าโอ้จะปิดบัญชีได้หรือเปล่าครับซาร่าข้างในมีเปอร์อ้าวยิงเลยนั่น ตกใจเลยครับยิงนะฮะหรือยิงแป๊กหรือว่ากด fake shot ไม่ติดหรือไม่แน่ใจนะครับคุณกี้จะเปลี่ยนแกนมาทางขวาบ้างนะครับทางซ้ายนี่คือไปแล้วตันตลอดเลยนะครับ บัปเป้ฝากไว้ที่อาโนคืน เอ็มบัปเป้แล้วเป้ไปโมดิสโอ้ยโดนดักครับแล้วซอนปั๊มได้ครับโรดี้เอาแล้วครับโอกาสอ้าวบอลไม่ถึงฮาแลนด์เลยนะครับลงมานี่คือเหมือนจะยังไม่มีโอกาสเลยนะครับเจาะไม่เข้าจริงๆครับแล้วคุณทาโร่มาอีกแล้วครับมาแล้วฮะชิงเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิด้าเลยครับ <laughs> โรดี้ดักได้แต่เวลาทด1 นาทีโอ้โอกาสสุดท้ายเป็นของคุณทาโร่ครับซอนฮิงมินโยกเข้าในซอนแล้วปั่นเตะอัดลูดิเกอร์แล้วจบไปเลยครับโอ้โหเจาะไม่เข้าจริงๆฮะทั้งเกมรับเกมรุกวันนี้คุณทาโร่ perfect เลยนะครับผมจบเกมครับคู่ชิงชนะเลิศซีซั่นที่127นะครับโอ้โหคุณกี้มีโอกาสยิงไป2ครั้งนะครับผมคุณทาโร่มีโอกาสยิงไป12ครั้งสกอร์3-1นะครับคุณทาโร่เอาชนะคุณกี้ได้แต่ก็สุดยอดแล้วสำหรับคุณกี้นะครับกับการลงเล่นครั้งที่3มาถึงคู่ชิงชนะเลิศนะครับได้รองแชมป์ไปนะครับส่วนคุณทาโร่ก็เป็นแชมป์สมัยที่3ของเขานะครับท่วงท่าลีลาการเล่นน่าสนใจนะครับวันสองวันนี้มีคลิปแข่ง BCL ลงต่อเนื่องกันให้รับชมกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยมีอัปเดตใหม่แล้วก็มีนักเตะใหม่ที่ต้องรีวิวต้องติดตามกันด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ